จะดึงออกจากรูปลูกขึ้นมาปุ๊บก็จะตากผักไว้อย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ ตอนเช้านี้นะครับ ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศาได้นะครับ หนาวมากเลยนะครับ ประมาณหกโมงนะครับครับ ข้างหลังเราก็เก็บผักหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับ วิธีการเก็บผักเนาะเพื่อส่งไป ข้ามภาคนะครับ เราก็เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ นี่นะครับ นี่คือ green oak นะครับ ประมาณ สามกิโลถึง สี่กิโลนะครับ ที่เราตากแห้งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะส่งข้ามต่างจังหวัดนะครับ ฟาร์มเราอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ green oak พวกนี้นะครับ เราจะส่งภาคใต้เนาะ จะทำการ ดึงออกจากรูนะครับ เราจะดึงออกจากรูปลูกขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็จะตากผักไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในหน้าหนาวเนาะช่วงเช้านะครับ ก็ให้ใบเขานะครับแห้งนะครับ แห้งแล้วก็เหี่ยวนะครับ เหี่ยวประมาณนึงนะครับ เหี่ยวสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็นำไปแพ็คนะครับ ตัดแต่งนะครับ เอาใบเสียเอาออกนะครับ แล้วก็แพ็คได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นผักทั้งหมดที่เราเตรียมเก็บส่งลูกค้านะครับ สี่กิโลนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าถึงมือลูกค้าแล้วจะเป็นยังไง การที่ผักเหี่ยวผักแห้งนะครับ เราเก็บแบบแห้งๆแบบนี้ไปนะ ก็จะทำให้ผักนะครับมีอายุนะครับ อยู่ได้นานขึ้นนะ แล้วก็ลดการแตกหักของใบผักได้นะครับ จากการกดทับของกล่องพัสดุหรือการขนส่งนะ เมื่อถึงปลายทางนะครับ ผักเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะครับ นี่คือผลนะครับที่ เราส่งไปปลายทางแล้วนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะ ก็ถือว่าผักเรารอดแล้วนะครับ ก็ส่งจังหวัดภาคใต้ได้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ